ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงของ Market Signal นะคะ หุ้นไทย strong ได้ดีแบบนี้เนี่ยสัปดาห์หน้าจะไปต่อได้หรือไม่นะคะ วันนี้มาหาคำตอบกันค่ะ กับพี่นิชยพรน้อมพิทักษ์เจริญ และพี่เอกธนรัตน์อิสระกุลนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้านหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนั่นเองพี่เอกสวัสดีค่ะพี่นิชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่วันนี้พาน้องน้อยค่ะ น้องสาวคนใหม่ของน้องค่ะ
ค่ะ
มาช่วยลากหุ้นไทยให้ strong ไปต่อ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหวหรือเปล่าใช่ไหมแอนคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็หวังว่าจะไปถึงได้ทั้งถามพี่นิดดีกว่าค่ะว่าตลาดหุ้นช่วงนี้ค่ะที่
อ่า อ่า ค่ะ
strong แบบนี้หุ้นไทยหุ้นเทศ
อืม
1,500 มองต่อไปจะเป็นยังไงแล้วก็ที่ขึ้นมาเนี่ยจากปัจจัยอะไรบ้างคะ
อืม
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดไทยเนี่ยยิ่งดูยิ่งดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเลขนี้ของการขึ้นเนี่ยจะเป็นเลขที่ผมคิดว่ามาด้วยสภาพคล่องล้วนๆนะครับเพียงแต่ว่าตลาดไทยเนี่ยข้อดีตรงที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีข่าวร้ายอะไร
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจค่อยๆฟื้นตัว
อืม อืม
แม้ว่าจะยังแบบไม่ได้แรงมาก
อืม
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคละ
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ดำดิ่งลงไปนะครับเรามีโครงการของภาครัฐ
ค่ะ
Q3 เนี่ยออกมาเยอะ
อืม
นะครับผมคิดว่าแล้วเราเห็นการตั้งกองทุน
อืม
นะครับโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
นะครับอนาคตประเทศไทย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นจุดสตาร์ทจุด
อืม
ค่ะ
สตาร์ททำให้นักทุนต่างชาติเนี่ยมั่นใจเรามากขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมีในเรื่องของประชามติ
ใช่
นะ
อืม
ค่ะ
ครับร่างรัฐธรรมนูญฉะนั้นเนี่ยถ้าดูประเทศไทยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราอยู่ใน position ที่ไม่ได้ดูแย่
อืม
แม้ว่าจะไม่ได้ดีมาก
อืม
ค่ะ
ๆถ้าดูในแง่ของเอเชีย
อืม
เทียบกับยุโรปเราดูดีกว่าเพราะตอนนี้โอ้โหยุโรปเนี่ย ดูเหมือนจะเรียกว่าหลังจากอังกฤษโหวตออก
ค่ะ
ปัญหาเยอะ
อืม
นะครับปัญหาเยอะไม่พอเนี่ยในเรื่องของ ภาพของทางด้านการเงินภาพของเศรษฐกิจมันดูเนี่ยมันแย่ลง
อืม อืมอืม
อืม
นี้เม็ดเงินอย่างที่เราทราบกันถ้าเราดูเนี่ย ตลาดตราสารหนี้ในโลกตอนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
20% เทรดไปเทรดมา
อืม
เป็น negative yield
อืม
นั่นหมายถึงว่าตัวเลขต่ำกว่าศูนย์น่ะเคยเห็นไหม
ค่ะ เออเพิ่งจะเคยเห็นปีนี้เนี่ยแหละค่ะ
ผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
อืม
อ้าวเหรอ
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
อ่า
อืม
คำถามก็คือว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ในเมื่อคุณบอกว่าพอถึงครบกำหนดอายุคุณได้เงินน้อยลง
ค่ะ อืม
คุณเทรดอะไรกัน
อืม
ค่ะ
นะครับนั่น
และยังจะเทรดมันอยู่อีก
แล้วยังจะเทรดอยู่อีกแล้วเงินที่อยู่ในตลาดพวกนี้นะครับเขาประเมินกันเนี่ยมันใหญ่มากถึงระดับ1ล้านล้าน
อ๋อ
US ดอลลาร์
อื มพี่นิดกำลังจะบอกว่าเงินพวกนี้แหละที่มันไม่มีที่ไปละมันเริ่มจะไม่มีที่ไป
มันไม่มีที่ไปแล้วฮะมันมีที่มันต้องหาแล้วล่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยถ้ามองไปเนี่ยเม็ดเงินในยุโรป
อืม
ส่วนหนึ่งไปอเมริกาแน่นอน
ค่ะ
อืม
นะครับอีกส่วนหนึ่งมองแล้วเอ๊ะระหว่างเราลาติน
อืม
กับเอเชียเอเชียมีจุดยืนมีความเสถียรภาพด้านการเงินและเศรษฐกิจดีกว่า
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยเอเชียเนี่ย2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นเม็ดเงิน fund flow เนี่ยที่ strong มากขึ้น
ค่ะอ่า
นะครับเข้ามาโมเมนตัมรายสัปดาห์เนี่ยโอ้โหตื่นเต้นมากขึ้น
อืม อืม อ่า
ผมเคยคุยกับลูกค้าหลายท่านนะครับผมบอกว่า ตอนที่หลายคนคาดหวัง fund flow เข้าเนี่ยผมยังไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ อืม
เพราะว่า fund flow เวลาเราเห็นการที่มันเข้าแบบจริงจังเนี่ย
อืม
เข้าตลาดเอเชียเนี่ยมันต้องตกประมาณ 3-4 พันล้านต่อสัปดาห์
อืมอืม
นะครับ12 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันเข้าเข้าออกออกมันประมาณสัก700 ล้าน 800 ล้าน
อืม อืม
เหรียญ US ดอลลาร์แหมมันกระปิดกระปอยนะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ตอนนี้เราเห็นแล้ว 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย speed เริ่มขึ้น
อืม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  อืม
มาดูประเทศไทยเราเริ่มเห็นแล้วว่าเน็ตซื้อของนักทุนต่างชาติเข้าบ้านเรา
ค่ะ อ่า
นะครับเริ่มมาละ 4,000 ล้าน 4,000 ล้าน
เออ
มันต้องอย่างนี้
อ่า
ถึงเรียกว่า fund flow เข้า
ถึงจะตื่นเต้นได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าบอกว่า fund flow เข้าแล้วซื้อ 70 ล้าน
เออ
200 ล้านนี่มันไม่ใช่
อ่า เออ เออ
อ่า
นะครับ
fund flow ที่เข้ามาแน่นอนผลักดันหุ้นใหญ่
ใช่
Big Cap นี่โอ้ยิ้มละเลื่อนเลย
ใช่นะครับ ตอนนี้เราก็บอกว่าถ้าเราดูในแง่ของ liquidity
ค่ะ
driven หรือสภาพคล่องที่มันล้นตรงนี้
อ่า
เราต้องเข้าใจอย่างนึงครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมองว่ามันคือ
อ่า
hot money
ค่ะ
อ่า
อันนี้คือข้อหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ
อื
เพราะว่าเวลาตลาดที่มัน
ม
drive ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่จะมองทุกอย่างสวยหรู
ค่ะ
แล้วก็จะกลายเป็นกอดหุ้น
อ่าใช่
นะครับ ฉะนั้นตลาดอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็น liquidity
อืม
เป็นสภาพคล่อง แต่นี้ถ้าเรามาดูเนี่ยตลาดบ้านเราเนี่ยเคยเทรดในลักษณะที่ท่ามกลาง
อืม อืม
liquidity
ค่ะ
ดีๆ แบบเนี้ยนะครับ
อืม
เราบอกว่าตลาดไทยเนี่ยเราเคยเทรดไปในระดับประมาณสัก PE 16 เท่า
อืม
ตอนนี้เมืองไทยเนี่ยเราเทรดกันประมาณ PE 15.2
อืมอืม
นั่นแสดงว่า 1,500 เนี่ยไม่อยู่ในสายตาผม
โอ
นี้
แล้ว
่
หล่อมากจริงๆหล่อมากจริงๆ
เออ
ถ้าอย่างนั้นระดับไหนอะ
เพราะ 1,500นี่เออ1,500ตอนนี้แค่15.2เท่าเท่านั้นเอง่เรามองเท่าไหร่มอง 16
ใช ใช่ครับ คือถ้าเราบอกว่าถ้าเล่นบนสภาพคล่องแบบนี้นะครับ
ค่ะ
PE ประมาณสัก 16.2 เท่าเนี่ย
อ่า
นั่นหมายถึงว่าเราจะเห็นตลาด drive ไปที่ใกล้ๆ high เดิมของดัชนีบ้านเรา
ซึ่งอยู่ที่
1,700อ้าวเหรอ <laughs> ยังไม่ถึงรอบนั้นเหรอเดิมเหมือนกันนะเดิมรอบก่อน1,640 อันนี้น่าจะชิวๆถ้าสภาพคล่องเข้านะคะแต่นี่คือมองในมุม
600 1,640 ครับ ใช่ ใช่ครับ
PE อ่ะแอนว่า
อืม
อืม
PE ที่ควรจะเป็น
อืม
เท่าไหร่พี่เอกมีตัวเลขมาฝากเหมือนกันพี่เอก confirm
โอเคครับวันนี้มีตัวเลขมาฝากได้ครับ
มุมมองพี่นิดด้วยหรือเปล่าคะ
ได้ครับนะครับวันนี้เรามีในแง่ของตัว PE มาฝากแล้วกันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราเทรดที่
อืมอืมอืม
PE ที่เท่าไหร่นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราปัจจุบันอยู่ที่
ค่ะ
1,480 จุดนะครับ
อ่า
ก็เทียบกับ PE ของตลาดหรือเซ็ตเนี่ยอยู่ที่
นี่
16 เท่านะครับ
อ่า
ถ้าขยับขึ้นไปอีกนะครับ อยู่ที่ 16.5 เท่าเนี่ย จะได้ PE ที่ค่าประมาณ 1,530 จุด
อันนี้เป็น PE forward
forward ใช่ครับ
นะมองไปข้างหน้าใช่ไหมคะแต่ของพี่นิดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเทียบณปัจจุบันเนี่ยมัน
มองไปข้างหน้าครับ
ใช่
ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
ถูก
ครับ
ถูกต้องไหมอ่ะ
ต้อง
ใช่ครับ
ยังมีแกลบ
ใช่ครับ ยังมี gap
นี่คือในมุมของความถูกแพงแอนแต่แน่นอนว่า
ครับ
hot money เข้าแบบนี้มันดูความถูกแพงอย่างเดียวมันเสียโอกาสเหมือนกันไง
อ่า ถูกต้องครับ
มันต้องดูโมเมนตัมควบคู่กันไปด้วย
ใช่
ค่ะ
ครับ
ชัด
ถ้าอย่างนี้พี่นิดมองอนาคตเป็นยังไงก็คือจะเห็นทำไฮเดิมแต่ว่าระยะเวลา
โอ้ อืม
ครับ
ตรงนี้มองเป็นยังไงคะ
ผมดูว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูในแง่ของ time frame
อืม
ค่ะ
ของเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวเราประกาศงบ
ค่ะ
อืม
นะครับงบบ้านเราไตรมาส2ออกมามันคงไม่ได้ดูแย่ละ
อืมอืมอืม
GDP บ้านเราจะประกาศออกมาไตรมาส 2นะครับไตรมาส1ออกมาเซอร์ไพรส์
อืม อืม อืม
3.2 ไตรมาส2เนี่ยท่านรองนายกสมคิด
ค่ะ
บอกว่าน่าจะมากกว่า3 ถ้ามากกว่า3เนี่ยถือเป็นตัวเลขดีนะครับเพราะว่าไตรมาส2โดยส่วนใหญ่คนมองว่ามันเป็น
อืม อืมอืม
low season
ค่ะ
อืม
ของบ้านเรานะครับตัวเลขไม่น่าจะถึง3 นะครับ
อืม อืม
มองไปในสิงหาโอ้โหถ้า คนเนี่ยมองในเรื่องของล่าง แล้วออกมาแล้วผ่านล่าง
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเรากำลังปูทางไปสู่การเลือกตั้ง
อืม
อืม
นะครับเราลองดูฟิลิปปินส์ได้
อืม
ฟิลิปปินส์เนี่ยพอปูทางไปสู่การเลือกตั้งโอ้โหตลาดทำ
อืม
new high ตลอด
ใช
ฉะนั้นผ่มดูว่าตรงนี้มันเป็นประเด็นในลักษณะที่ support ตลาด
อืมอืมอืม
การแรลลี่ของตลาดในตอนนี้เม็ดเงินของฝรั่งที่เข้าตอนนี้ผมเชื่อว่าเพิ่งเข้า
โอเคมีโมเมนตัมเชิงบวกทั้งในเรื่องของ
ถูกต้อง
fund flow แล้วก็ข่าวที่จะมารองรับแต่
ครับ
ครับ
ในเชิงของสัญญาณทางเทคนิคสัญญาณตอนนี้ฟอร์มตัวสวยขนาดไหนคะพี่เอก
โอเค ได้ครับมาดูชาร์ตถัดไปนะกันนะฮะว่าเราในเชิงเทคนิคเข้ามาจับแล้วนะครับว่าหลังจากดัชนีเนี่ยมีการทะลุไอ้ตรงระดับ
อืม อืม
1,480 จุดมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะดูแนวต้านระดับถัดไปตรงไหนนะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อกี้เราเห็นตัวเขาเรียกว่า bull นะครับของตัว P ค่า PE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,530
ค่ะ
หรือเทียบเท่ากับ PE ประมาณสัก 16.5 เท่านะครับเรามาดูในมุมของเชิงเทคนิคบ้างว่ามันจะอยู่ที่ตรงไหนนะครับอันนี้ผมใช้ตัวเลข
อืม
Fibonacci ratio นะครับ
ค่ะ
มันจะอยู่ที่ระดับ 78.6% นะครับค่าที่ได้อยู่ที่ประมาณ
นี่
1,530 จุด
ใกล้กันเลย
ก็จะเป็นแนวต้านถัดไปของตลาด นะครับอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าด้วย
ซึ่ง
นะฮะ
เราต้องมีสัญญาณอะไรในการ confirm บ้างว่าถ้ามันจะไปถึงมันต้องดูอะไรอีก
ได้ครับ โอเคเมื่อกี้พี่นิดบอกไปว่ารอบนี้มันขึ้นด้วยในเรื่องของตัว Fund Flow เป็นหลักนะครับคราวนี้เราจะมาดูอะไรเป็น
ค่ะ
benchmark เวลาจับในเรื่องของตัว
อืม
Fund Flow นะครับ เรามาดูชาร์ตถัดไปนะฮะ
อืม
ในส่วนของผมเองเนี่ยผมจะดูส่วนตัวค่าเงิน US ดอลลาร์เป็นหลัก
ค่ะ
อืม
ซึ่งตัวนี้มันจะแทนในเรื่องของตัวกระแสเงินลงทุนได้ดีนะครับปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าตัวค่าเงิน
อืม
US ดอลลาร์น่าจะมีภาพของการอ่อนค่าลงมานะครับ
อืม
จากปัจจุบันนะครับ
นั่นหมายความว่าเงินยังคงไหลมาบ้านเราอยู่
อืม
ครับ
ครับ
แอนขาถ้าภาพมันเป็นสัญญาณบวกแบบนี้นักลงทุนคงอยากรู้ค่ะว่าแล้วจะทำยังไงกันดีล่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่กล้าซื้อเลยยังไม่เชื่อไงมาซื้อตอน
ค่ะพี่ทีน่า อืม
1,500 เนี่ยสายไปไหมคะพี่
ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเราดูตลาดเนี่ยเราอาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ากลัวใช่ไหม
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเราดูแบงก์เนี่ยผมพูดมาตลอดแบงก์กับสถาบันการเงินเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
PE ตอนเนี้ย10 เท่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณไม่ซื้อ10 เท่าคุณจะไปซื้อเท่าไหร่
รอซื้อ8เท่าได้ไหมอ่ะ
<laughs> โหอันนั้นมันก็ ไม่ใช่ของในตลาด
ทำไร ทำไรกำไรกันเกินไปใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะ10
เออ
เท่า ซื้อได้ไหมซื้อได้
ค่ะ อืม
นะครับถ้าดูในแง่ของหุ้นเนี่ยผมอยากให้ดูนะสัตว์ที่ว่า sector นั้นเป็นยังไง
อืม
นะครับ valuation เป็นยังไงเงินปันผลเป็นยังไง
อืม
ถ้าพอรับได้
อืม อืม
นะครับ แล้วเม็ดเงินฝรั่งที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องการหุ้นที่เป็นไซส์ใหญ่
อืม อืม
รับเม็ดเงินเขาได้ ฉะนั้นเราก็มีอยู่ไม่กี่กลุ่มหรอกบ้านเราอ่ะ
ค่ะ อืม
หลับตาก็จิ้มจิ้มจิ้มไปก็มีอยู่ไม่กี่กลุ่มหรอก
อืม แบงค์พลังงานสื่อสาร
ตอนนี้วิธีการสังเกตนะครับ
ค่ะ
เราบอกว่าเม็ดเงินฝรั่งเนี่ยเข้ามาใน 2 สัปดาห์นี้
อืม
คุณดูเลยว่าหุ้นกลุ่มไหน perform หมายความว่าในขณะที่เราเห็น
อืม
SET ทำ new high
ค่ะ
อืม
หุ้นในกลุ่มเหล่านี้ทำ new high ด้วย
อืม
นั่นแสดงว่าคุณสันนิษฐานได้เลยว่าเม็ดเงินฝรั่งเข้า
อืม
sector พวกนี้
อืม
เราตามได้
ตามได้
แต่ก็เลือกเอาที่1ยังไม่แพงมากนักและ 2ก็คือมีปันผลให้อุ่นใจหน่อยค่ะแอนค่ะแต่ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราสองคนไม่ได้มาสัปดาห์ที่แล้วแต่มันมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างค่ะพี่นิด
ครับ ถูกต้อง ครับ
ว่ามีกลุ่มที่น่าสนใจ
ว่า ใช่ว่าพี่เอกเนี่ยเขาได้หุ้นเด็ดไหม1ตัวแล้วสัปดาห์นี้ก็โอ้โห
ได้ครับ
ปูดปาดปี๊ดมากเลยค่ะพี่ ใช่ไหมคะพี่เอกเป็นยังไงบ้างกับ CK
ใช่ครับใช่ครับ สัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำหุ้น CK นะครับในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับเราบอกว่าสัญญาณที่มันมีการไอตัวทะลุไอตรงเส้นแนวต้านขึ้นไปนะครับมันมีนัยยะเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
ในเรื่องของ volume เนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องกลุ่มรับเหมาก่อสร้างมันก็มีประเด็น
ค่ะ
support ด้วยนะครับปรากฏว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับวันศุกร์เนี่ย
อ่า
volume อันดับ1เลยฮะ
อืม
อืม
นะครับก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายมันก็เข้ามาแล้วก็ตามเงื่อนไขที่พี่นิดว่าไปว่า
ค่ะ อืม
หุ้นทำ new high ตามตลาด
นี่นิวไฮ
นะครับสภาพคล่องก็กำลังมานะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ขอวันนี้สัปดาห์นี้ก็เลยขอเชียร์
ค่ะ
CK ต่อเนื่องเลย
อืม
ถือต่อ
จากสัปดาห์ที่แล้วถือต่อเลยใครมีอยู่ก็ยิ้มได้เลยตอนนี้
แล้ว
แล้วถ้ายังไม่มีอะค่ะต้องทำยังไง
ยิ้มได้
ยังมีตอนนี้ผมคิดว่าระดับราคาแถวสักประมาณ 30-31 บาทเนี่ยยังเป็นจุดซื้อได้อยู่ครับ
พี่นิดขาเชิงโมเมนตัมสวยงามแบบนี้
สวยงามครับ
มี
เข้ากับธีมเลยนะ
แคตตาลิสต์
เพราะว่าในไตรมาส 3เนี่ยเราจะเห็นโอ้โห bid ออกมาอีกเยอะเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ ทั้งรถไฟฟ้าทั้งทางหลวงเนี่ยเยอะมากนะครับต้องบอกว่าก็เป็นหุ้นที่อยู่ในธีมนะแต่นี้เวลาเราเห็นเบรกอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม อ่า ค่ะ
ในแง่ของคนเล่นเทคนิคเนี่ยเขาถือว่าเป็น
อ่า
breakout
ค่ะ
เป็นสัญญาณซื้อ
อืม
นะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เข้าใจเทคนิคเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหมันกลัว
ค่ะ
ระวังตกรถนะ
ใช่ ใช่ใช่
นี่
นี่เป็นแค่คำเตือน
เออ
บอกไว้แบบนี้นะคะ นี่คือหุ้นแนะนำที่ยังฝากต่ออีกหนึ่งสัปดาห์สำหรับชอการช่างหรือว่า
ครับ
CK นั่นเองแต่ว่าใจพี่นิดก็ยังรักแบงค์อยู่ลึกๆรัก
ครับ
ครับ
มาตลอดอย่างต่อเนื่องไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่ครับ
นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่ประกาศผลการดำเนินงานกันหมดจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้ค่ะแต่ว่าระหว่างนี้ถ้าใครอยากจะทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะเปิดกราฟแบบนี้ควบคู่กันไปได้เลยค่ะอย่างที่พี่เอกแล้วก็พี่นิดสอนให้พวกเราดูเป็นประจำเนี่ยนะคะกับ
อืม ครับ
Aspen for Browser ค่ะหรือว่าติดขัดตรงไหนก็โทรสอบถามกันได้ที่หลักทรัพย์บัวหลวง 026181111 นั่นเองนะคะหรือว่าอยากจะดูย้อนหลังกันอีกครั้งหนึ่งก็ติดตามกันได้ตามเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้ง4คนพร้อมทีมงานลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ